กล้องโทรทรรศน์ที่สังเกตการณ์จากบนพื้นโลก เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าในช่วงความยาวคลื่นแสงที่มองเห็นและช่วงคลื่นวิทยุ ซึ่งเป็นช่วงความยาวคลื่นที่ทะลุผ่านชั้นบรรยากาศลงมาถึงพื้นได้ จำแนกเป็นกล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นแสงที่มองเห็น และกล้องโทรทรรศน์วิทยุ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นแสงที่มองเห็น ใช้สำหรับตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีช่วงความยาวคลื่น 400-700 นาโนเมตร แบ่งเป็น 2 ประเภท คือกล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง และกล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสง กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้เลนส์นูน เป็นเลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา กล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสง เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้กระจกเว้าเป็นกระจกนูนปฐมภูมิทำหน้าที่รับแสง และกระจกเงาราบเป็นกระจกทุติยภูมิ 2. กล้องโทรทรรศน์วิทยุ เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงคลื่นวิทยุและไมโครเวฟที่มีความยาวคลื่นประมาณ 1 เซนติเมตร จนถึงประมาณ 20 เมตร เช่น กล้องโทรทรรศน์วิทยุฟาร์ก กล้องโทรทรรศน์ที่ตั้งอยู่บนพื้นโลก สามารถสังเกตการณ์วัตถุท้องฟ้า และตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทะลุผ่านชั้นบรรยากาศลงมาถึงพื้นโลก ไม่สามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศลงมาถึงพื้นโลกได้ เช่น อินฟราเรด อัลตราไวโอเลต รังสีเอ็กซ์ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องส่งกล้องโทรทรรศน์ขึ้นไปโคจรเหนือชั้นบรรยากาศของโลก เรียกว่า กล้องโทรทรรศน์อวกาศ กล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าในช่วงคลื่นนี้ได้แก่ กล้องโทรทรรศน์อินฟราเรด เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่สามารถรับสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีช่วงความยาวคลื่นตั้งแต่ 1 ไมโครเมตร ถึง 1 มิลลิเมตร เช่น กล้องโทรทรรศน์อวกาศสปิตเซอร์ 2. กล้องโทรทรรศน์อัลตราไวโอเลต เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่สามารถรับสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีช่วงความยาวคลื่นตั้งแต่ 10 ถึง 320 นาโนเมตร เช่น กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล 3. กล้องโทรทรรศน์รังสีเอ็กซ์ เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่รับสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีช่วงความยาวคลื่นตั้งแต่ 0.1 ถึง 10 นาโนเมตร เช่น กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา
ยานอวกาศ สถานีอวกาศ และดาวเทียม ยานอวกาศเป็นยานพาหนะที่ถูกส่งออกไปในอวกาศ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้สำรวจอวกาศและวัตถุท้องฟ้าต่างๆ ที่อยู่ไกลออกไป อาจจะมีหรือไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วยก็ได้ ยานอวกาศที่สำคัญ เช่น ยานอวกาศอพอลโล ยานอวกาศคิวริออซิตี้ ยานอวกาศแคสสินี ฮอยเก ยานอวกาศนิวฮอไรซัน สถานีอวกาศเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่โคจรรอบโลก เพื่อทำการทดลองภายใต้สภาพไร้น้ำหนัก ในระยะเริ่มต้นสถานีอวกาศถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในอวกาศ ต่อมาได้พัฒนาเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในสภาพที่ไร้น้ำหนัก สถานีอวกาศที่ใหญ่ที่สุดคือสถานีอวกาศนานาชาติ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างองค์การอวกาศของประเทศสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น แคนาดา และรัส ดาวเทียมเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่ส่งขึ้นไปโคจรรอบโลก โดยมีวัตถุประสงค์หลากหลาย เช่น การสำรวจทรัพยากรอากาศ การพยากรณ์อากาศ ซึ่งการใช้งานของดาวเทียมตามวัตถุประสงค์นั้นขึ้นอยู่กับระดับความสูงที่ส่งตามดาวเทียมไปโคจรรอบโลก ทำให้แบ่งดาวเทียมตามระดับความสูงของวงโคจรได้เป็น 3 ประเภท ดังนี้ 1. ดาวเทียมที่วงโคจรอยู่ใกล้โลก 2. ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ 3. ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา
จรวดเป็นยานพาหนะที่ทำหน้าที่ส่งดาวเทียม สถานีอวกาศ และยานอวกาศขึ้นไปในอวกาศ เครื่องยนต์จรวดที่มีพลังขับดันสูงทำให้จรวดมีความเร็วสูงพอที่จะหลุดพ้นแรงโน้มถ่วงของโลกออกสู่อวกาศ อัตราเร็วของจรวดที่ส่งดาวเทียมจะต้องสัมพันธ์กับระดับวงโคจรของดาวเทียมที่ต้องการจรวดที่ใช้แล้วไม่สามารถนำกลับมาใหม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นการสิ้นเปลืองมาก นักวิทยาศาสตร์จึงพัฒนาการสร้างระบบขนส่งอวกาศที่เดินทางขึ้นไปในอวกาศแล้วกลับมาสู่โลกและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ด้านวัสดุศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาความรู้ด้านวัสดุศาสตร์เพื่อนำมาใช้ออกแบบยานอวกาศ รวมทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในยานอวกาศและในอวกาศ ซึ่งต้องทนต่อสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วในอวกาศ ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาวัสดุต่างๆ ดังกล่าวได้ถูกนำมาพัฒนาวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันบนโลก เช่น เลนส์แว่นตาต้านรอยขีดข่วน ซึ่งเป็นการนำคาร์บอนแข็งแรงพิเศษมาเคลือบเลนส์ ทำให้เลนส์แว่นตามีความทนทานต่อรอยขีดข่วน แอโรเจล เป็นวัสดุที่ใช้ทำชุดนักบินอวกาศและชิ้นส่วนของยานอวกาศ เป็นของแข็งที่เบาที่สุด มีความหนาแน่นต่ำ มีลักษณะเป็นรูพรุน มีซิลิคอนเป็นองค์ประกอบ ทำให้ทนความร้อนสูง แข็งแรง และมีความสภาพยืดหยุ่นสูง โฟมนิ่มชนิดพิเศษ ถูกคิดค้นเพื่อทำเป็นเบาะรองนั่งของนักบินยานอวกาศ เพื่อกันกระแทก มีสมบัติในการระบายอากาศและความร้อนได้ดี จึงไม่เกิดความอับชื้น และได้ถูกนำมาใช้เป็นที่นอนและหมอนสำหรับผู้ป่วยอัมพาต เพื่อช่วยป้องกันการเกิดแผลกดทับ แผงเซลล์สุริยะ ถูกใช้เพื่อผลิตพลังงานให้กับดาวเทียมและยานอวกาศ
ด้านอาหาร อาหารเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์ ทั้งในเรื่องการออกแบบอาหารที่ต้องคำนึงถึงปริมาณสารอาหารที่ให้พลังงาน และความสะดวกต่อการรับประทานอาหารในสภาพที่ไร้น้ำหนัก รวมทั้งการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยเก็บรักษาอาหารได้นาน ซึ่งเทคโนโลยีอาหารสำหรับนักบินอวกาศได้ถูกนำมาพัฒนาให้กับมนุษย์บนโลก เช่น การทำให้เยือกแข็งแบบสุญญากาศ การพัฒนาอาหารเสริมสำหรับเด็ก ที่ใช้จุลินทรีย์ขนาดเล็กที่พบอยู่ในสาหร่ายสีเขียว ซึ่งมีสารอาหารเช่นเดียวกับน้ำนมแม่
ด้านการแพทย์และสุขภาพ การใช้ชีวิตของนักบินอวกาศต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบนโลก นักวิทยาศาสตร์จึงได้มีการพัฒนาเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยให้นักบินอวกาศสามารถปฏิบัติภารกิจในอวกาศได้อย่างปลอดภัย นำมาประยุกต์กับมนุษย์บนโลก เช่น การพัฒนากล้องสามมิติที่มีขนาดเล็กและมีประสิทธิภาพสูงจากห้องปฏิบัติการของนาซา นำมาพัฒนาเป็นกล้องส่องตรวจอวัยวะภายในของร่างกายสามมิติ ช่วยในการผ่าตัดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องวัดอุณหภูมิทางหู เป็นเทคโนโลยีที่ดัดแปลงมาจากเครื่องมือวัดอุณหภูมิของดาวฤกษ์และกาแล็กซี นำมาใช้วัดความร้อนของร่างกายที่แผ่ออกมาจากหู เครื่องปั๊มหัวใจเทียมขนาดเล็กพิเศษ ออกแบบปั๊มโดยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของนาซา ซึ่งเป็นการจำลองการไหลของเหลวผ่านเครื่องยนต์ เครื่องวัดรังสีอัลตราไวโอเลต พัฒนาจากสารกึ่งตัวนำที่ใช้วัดค่าการแผ่รังสีอัลตราไวโอเลตของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก ทำหน้าที่ตรวจวัดค่ารังสีไวโอเลตในผิวหนังอยู่ในระดับคงที่ จากประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ในชีวิตประจำวันและพัฒนาคุณภาพชีวิต ยังมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ อีกมากที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีอวกาศ เช่น กล้องดิจิทัล ซึ่งนาซาบันทึกภาพยานอวกาศบนพื้นดวงจันทร์โดยได้ใช้ระบบดิจิทัล กล้องอินฟราเรด เป็นกล้องที่ใช้ถ่ายภาพในที่มืดโดยการตรวจจับความร้อนของวัตถุ พัฒนามาจากการถ่ายภาพการจุดระเบิดของเชื้อเพลิงในจรวด